พบกับช่องนิทานใบบัว วันนี้จะมาเล่าเรื่องหมาเลี้ยงลูกคน อยู่มาวันหนึ่งมีหมาจรจัดตัวหนึ่ง ได้เดินหลงเข้าไปในป่า นางหมาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ นางหมาก็เดินตามเสียงนั้นไป พอไปถึง นางหมาก็เห็นเด็กแฝดร้องอยู่ นางหมาก็ได้เดินไปหาเด็กทั้งสองคน พอถึงตัวเด็ก เด็กน้อยก็นึกว่าแม่เลยได้ไปกินนมของแม่หมา จากนั้นมาแม่หมาก็ได้กลายเป็นแม่ เด็กน้อยทั้งสองก็เรียกแม่หมาว่าแม่ แม่หมาก็เลี้ยงเด็กน้อยทั้งสองอย่างดี แล้วพอนางทั้งสองได้เติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงาม คนพี่ชื่อว่าพัด คนน้องชื่อว่าพิน พออยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านพบเจอพวกนาง และพานางออกจากป่า แล้วพวกนางก็ได้สร้างกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันกับแม่หมาอย่างมีความสุข แต่พออยู่มาได้ไม่นาน พี่น้องทั้งสองก็ได้แต่งงานออกจากเรือนนั้นไป คนพี่ได้แต่งงานกับชายเศรษฐี คนน้องได้แต่งงานกับคนยากจน แม่หมาก็ได้แต่ยืนมองลูกๆเดินจาก พออยู่มานานเข้าแม่หมาก็คิดถึงลูกๆ แม่หมาก็ได้เดินดมกลิ่นลูกไปจนได้เจอลูกคนโต แต่พอลูกคนโตได้เจอแม่ นางได้ไล่ตีแม่ จนแม่หมาบาดเจ็บหนัก แม่หมาก็ร้องโอดโอย สักพักหนึ่ง ในหัวก็คิดถึงลูกสาวคนเล็ก แม่หมาก็ได้เดินดมกลิ่นไปหาลูกสาวคนเล็ก จนได้เจอลูก ลูกสาวคนเล็กก็ได้เจอนาง ลูกสาวคนเล็กดีใจมาก แล้ววิ่งไปหาแม่หมา แต่พอได้เจอแม่หมานางพิมพ์ก็ร้องไห้ เพราะว่าแม่หมาได้บาดเจ็บหนัก พอแม่หมาได้เจอลูกสาวคนเล็กแล้ว แม่หมาก็ได้สิ้นลม ตรงนั้น ไปค่ะ ก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรมีพระคุณต่อผู้อุปการีแล้วก็ผู้เลี้ยงดูเรานะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ